สายต่อไปนี้ไปที่สายของคุณปาริชาติปานทองครับ ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลเป็นสุข ชื่อตำบลเพราะจัง
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
อยู่ที่ เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ใช่ค่ะ
ผมชอบชื่อตำบลจังตำบลเป็นสุข แล้วหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรอ่ะ
ค่ะ ชื่อบ้านขมิ้นค่ะ
บ้านขมิ้นตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ใช่ค่ะ
อุ้ยตอนนี้ข่าวใกล้ๆสุรินทร์มีเยอะเลยเนาะ
อืม ใช่เยอะมาก
<laughs> มีเยอะมาก ผมอยากจะถามไปถึงตรงนั้นแต่แบบไม่เป็นไร
<laughs>
เอาเรื่องนี้ก่อน ขอผ้าอ้อมให้กับลูกบ้านยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มเปราะบาง เป็นผู้สูงอายุเปราะบางที่อยู่คนเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ อยู่คนเดียวสามีแกเสียชีวิตเมื่อก่อนสามีได้รับขอความช่วยเหลือเรื่องการสร้างบ้านให้ เป็นบ้านผู้ยากไร้ที่ตกเกณฑ์
ครับ
แต่ว่าสามีแกเสียชีวิต แกนางซาได้อยู่คนเดียวก็เลย
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ไม่ประสงค์ค่ะ ไม่ประสงค์จะเป็นบ้านเพราะว่าไปอยู่บ้านของลูกที่ลูกไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
นี่ ครับ
ก็พออาศัยอยู่ได้แกก็อยู่คนเดียว เป็น คือแกก็เดินถือไม้ไม่มีไม้เท้า
ครับ
ถือไม้ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างค่ะ
อา
แต่ว่าเวลาแกขับถ่ายเนี่ยแกก็จะไหลออกมาเลยอะค่ะ
อา
เป็นอะไรที่ว่าใช้ชีวิตลำบากค่ะใช่ค่ะ
ครับ ลำบากนะ ครับ ทีนี้เราก็เลยประสานขอผ้าอ้อมให้กับลูกบ้านมา
แกเป็น ใช่ ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าแกก็ไม่มีเงินจะซื้อคือใช้แต่รายได้ของผู้สูงอายุเนาะแกก็ไม่พอค่ะอยู่ตัวคนเดียว
ครับ อืม ครับ คุณยายซาปานทองแกอายุตั้ง 73ปีแล้วเนาะ
ก็เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผมแอบถามเนาะคือแกอายุ73ปีแล้วอยู่คนเดียวด้วยลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ด้วยทีเนี้ยถ้าเกิดว่าได้ผ้าอ้อมไปเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนหรือว่าการใช้งานได้เองไหมครับ
แกใช้เองได้ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านดูแลอยู่ เพื่อนบ้านก็บ้านใกล้กันนะคะ
อา
ช่วยดูแล
ๆครับ
ดูกันไปดูกันมา
ครับ
ค่ะ แกก็ยังมือยังใช้ได้ใช้การได้ดีอยู่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
แล้ว ก็ยังเดินเหินพอจะได้อยู่ไหมครับ 73
เดินได้ค่ะ แต่ต้องใช้ไม้เท้าค่ะ ไม่ใช่ไม้เท้าแกก็ถือไม้ค่ะ
อา
ไม้ท่อนนี่แหละค่ะ
ยังได้เนาะ
ค่ะ ยังได้ค่ะยังได้
ผู้ใหญ่ปริชาติก็คอยช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดมีหน่วยงานอื่นๆมาช่วยดูแลบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีกาชาดมาท่านนายอำเภอก็มามอบแพมเพิร์สให้แต่ก็ไม่พอเนาะแพมเพิร์สแล้วก็ถุงยังชีพให้จากกาชาดแล้วก็ในส่วนของหมู่บ้านก็มีกองทุนหมู่บ้านก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ดูแลเพราะว่าเป็น caregiver ด้วย
อะโอเคตอนนี้ในหน้าจอนี้เราเอาผ้าอ้อมมาวางให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้ถึงที่บ้านนะครับฝากผู้ใหญ่บ้านปริชาติ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยประสานส่งให้กับคุณยายสาด้วยแล้วกัน
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
มีโอกาสเดี๋ยวผมจะถามเรื่องที่สุรินทร์นะครับแล้วก็ชายแดนเรา
อ๋อ ได้เลยได้เลย
ครับ
กำลังมันเลย <chuckles>
เรา ดูแลกันดีนะตอนนี้
ใช่ค่ะเตรียมพร้อม <chuckles> เราเตรียมพร้อมในการอพยพ
ผมก็อดไม่ได้ผมก็แอบถามไงในฐานะนักข่าวเนาะ
ก็คือ <chuckles> ใช่
มันไกลจากพื้นที่ที่มีปัญหากันเยอะไหมครับ
60 กิโลเมตรค่ะ
60โล
ประมาณใช่ค่ะ
แล้ว ผมแอบถามนิดนึงว่าเราต้องดูแลเรื่องของการ ถ้าเกิดมันปึ้มปั้มมึนปั้มมีปัญหาอะไรเงี้ยเราคงเรื่องซ้อมอพยพเรื่องการดูแลลูกบ้านยังไงบ้างไหมครับ
เตรียม ทางเราไม่ต้องซ้อมอพยพค่ะเพียงแต่รอรับญาติเพราะว่ามีญาติอยู่ทางนั้นเยอะ
อ๋อถ้าเกิดญาติๆมีปัญหาที่อยู่ติดประชิดตรงนั้นเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่เลย
ญาติพักเธอ ญาติมีปัญหาก็ ใช่ มาได้ใช่มาอยู่ที่นี่ได้เลยค่ะ
ผู้ใหญ่บอกพร้อมดูแล
แล้ว พร้อมดูแลแล้วก็มันจะมีเราก็มีหน่วยงานของกรมปกครองที่ไปช่วย
ครับ
ช่วยให้กำลังใจทหารหารด้วยค่ะมีอะไรต่างๆถุงยังชีพอะไรต่างๆไปมอบให้ทหารเยอะในส่วนของปกครองอำเภอจอมพระค่ะ
ครับ เราไปให้กำลังใจเขาเนาะ
ไปให้กำลังใจใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามี part ของการดูแลผู้พิการคนพิการยังไงก็ติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ
ได้ได้ก็มีผู้ป่วยติดเตียงที่ดูแลอยู่ก็เป็น caregiver ด้วยค่ะแต่ว่าเอารายของยายซาก่อนเพราะว่าแกไม่มีรายได้อะไรที่จะไปซื้อแพมเพิร์สได้ทุกวันค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ปริชาติปานทองฮะ ผมก็ขออภัยคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังอินอยู่เหมือนกันไงเรื่องที่เกิดขึ้นผมเลยแอบถามเผื่อว่าจะมีความช่วยเหลือใดๆที่เราจำเป็นจะต้องไปช่วยผู้พิการคนพิการที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นไงถูกไหมฮะเพราะเป็นหน้าที่ของอาสามาช่วยเพื่อคนพิการ ผมไปอีกสายหนึ่งทันไหม ทันไหม ไม่ทันแล้วแม่ ผมก็เร่งให้เต็มที่วันนี้ได้3จริงๆอยากได้สัก 4-5 นะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันใหม่ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะผู้ที่ได้รับกระบอกน้ำใบนี้ไปนะฮะ คุณสู้วันนี้แหละ ที่ถามมาว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยคนพิการเนี่ยจะสามารถไปเรียนในโครงการที่จังหวัดพัทลุงกับคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยทักษิณได้ไหมตอบว่าได้นะครับขออย่างเดียวว่า ก็ต้องเป็นคนพิการที่สามารถจะดูแลคนอื่นได้ด้วยนะเข้าไปเรียนก็จะเกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับเอาละวันนี้หมดเวลาแล้ว ชันชัยกายสิทธิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันได้ใหม่กับสื่ออาสาประชาชนอาสามาช่วยเพื่อคนพิการ ก็ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตอน 9 โมงถึง 10 โมงแต่ว่าผมมาเนี่ยก็วันพุธนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ